ย้อนฟอนซอยกันจ้า ใจน้องเราเสียส่งละตามดงตามป่าตามดอนข้ามภูเขาเราพาผู้แก้มปลาไหลขึ้นมาในทอนมากอดหอมแก้มอนอนมากอดหอมแก้มอนอนแค่คนอดสอนอายเคยดอมดม มาใส่ลมตวนผู้ดังตามใส่ลมตวนผู้ดังตามกำผู้ข้ามบ้านไอ้น้องนางเสียงเออสั่งน้ำลมอย่าเยอะอย่าเยอะเยอะเยอะอย่าเยอะเยอะเยอะอย่าเยอะก็เยอะเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะเยอะเยอะอย่าเยอะยินเออแน่บ่น้องน้องมารอพี่ชายคนเก่าฮักของเฮาอย่าให้พี่มังให้ขึ้นมาทางสีเมืองเด้อ สีเมืองเด้อ
โอ้ ฮอยกอดภูยอดรวย บิวจิต เวอร์ชันไลฟ์สดโดยหมิวณัฐพร เป็นยังไงครับ โอ้ฟังแล้วฟังแล้วฟังแล้วสนุกนะครับ ฟังแล้วสนุก ฟังแล้วแบบ ฟังแล้วฟังแล้วแบบครึกครื้นดีนะครับครึกครื้นแล้วก็แบบ เอออ่าคลิปวิดีโอที่ผมที่ผมเอามาบางช่วงบางตอนเนี่ยนะครับ อยู่ในคอนเสิร์ต Birthday นะครับวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับที่สำนักงานเพชรลำเพลินนะครับ เป็นคอนเสิร์ตอ่า เป็นเขาเรียกว่าเป็นมินิคอนเสิร์ตนะครับมินิคอนเสิร์ตวันเกิดของพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับมานพชัยนามวงศา เพลงนี้ฮอยกอดภูยอดรวยนะครับวันนั้นน้องหมิวโชว์สองเพลง โชว์เพลงแรกก็คือโชว์เพลงของตัวเองนั่นคือมือนันซิมิบอนะครับในเวอร์ชันร้องสด ซึ่งก็โอ้ไม่ต้องบอกนะครับว่า คือ feel feel ในการแสดงสดนี่ทำได้ทำได้แบบมีเสน่ห์มากๆ ฟังแล้วมันซึ้งนะครับเพลงแรกเป็นเพลงเศร้า มือนันซิมิบอเป็นเพลงซึ้ง เป็นเพลงความฝัน ส่วนเพลงที่สองเป็นเพลงของบิวจิตนะครับฮอยกอดภูยอดรวย เพลงนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆ ทีเนี้ยทีเนี้ยที่ผมเอามาเล่าที่ผมเอามาเล่าแล้วก็มาแบ่งปันกันเนี่ยในมุมมองผมก็คือว่า น้องร้องเพลงนี้ได้ คือมันมันสนุกอ่ะฟังแล้วมันสนุกมันคือเพลงนี้มันออกมานานละหลายเดือนแล้วแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยตัวต้นฉบับนะครับคือบิวจิตนี่เขาก็เดินสายเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเพราะเพลงนี้นะครับมากๆเลยนะครับแล้วก็อยู่ในอยู่ในวงของของปฐมด้วยใช่ไหมฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดก็ขออภัยนะครับแต่จะพูดถึงเวอร์ชันที่หมิวเอามาร้องนะครับฮอยกอดภูยอดรวย คือถ้าคือถ้าใครมอง part หนึ่งมองมองน้องเนี่ยนะครับ part หนึ่งก็คือ นักเรียนทั่วๆไปก็คือเป็นสาวนักเรียนนะครับสาวนักเรียนทั่วๆไปปัจจุบันก็น่าจะอยู่สักประมาณม ห้านะครับ แต่ part หนึ่งก็คือการแสดงบนเวทีการร้องการรำการเล่นการ entertain <laughs> ฟังแล้วแบบมันสนุกอะนะครับเป็นผมผมฟังบ่อยๆผมจะฟังบ่อยมากฟัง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 แต่ผมจะไม่ฟังคือผมเนี่ยจะฟังทั้งเพลงไม่ได้เพราะว่าผม ผมไม่ได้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 ขนาดนั้นไม่ได้แบบมีแบบว่าโอ้อารมณ์สุนทรีที่จะนั่งฟังเพลงจนจบแต่ผมจะฟังแค่บางช่วงบางตอน นะครับแต่แต่ทั้งเพลงเนี่ยทำได้ดีหมดนะโดยเฉพาะช่วงขึ้นต้นเนี่ย เนี่ยนะมันมันมันถ้าเรามองถ้าเรามอง part หนึ่งมองมองเยาวชนคนหนึ่งมองมองนักเรียนคนหนึ่งนะครับมองเยาวชนคนหนึ่งมองเด็กนักเรียนคนหนึ่งมัธยมเนี่ยแล้วก็ แล้วก็ทีนี้พอตัดไปอีกภาพหนึ่งตัดไปที่ภาพของการเป็นศิลปินนะครับเป็นสาวหมอลำเป็นนางเอกหมอลำอยู่บนเวทีอันนี้เป็นแค่มินิคอนเสิร์ตนะครับนี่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 เป็นแค่มินิคอนเสิร์ตนะจะฟังให้ดีๆผมว่าลองจินตนาการดูว่าเปิดฤดูกาลมาแล้วพอหมิวเนี่ยอยู่ในชุดของสาวหมอลำแบบเต็มรูปแบบนะครับเต็มคอนเซปต์เต็ม costume เหมือนหลายๆภาพที่เราเคยได้โชว์นะครับเหมือนที่แต่งขึ้นไปร้องมิวสิกวิดีโอ เหมือนนันซิมี่บอลนะครับแต่เพลงนี้เป็นอีกแนวเพลงหนึ่งที่สนุกนะ แล้วผมชอบมาก อยู่ไหนน้องลองเสียงส่ง ลาดตามดงตามป่าตามดอยมันสนุกอ่ะมันสนุกแล้วดนตรีเขาก็เล่นสนุกมากดนตรีอาจารย์ดนตรีของของเพชรลำเพลินแต่เล่นสนุกอยู่จังหวะลักษณะแบบนี้คือสนุกมากๆแล้วผมชอบมากเลยเพลงนี้ผมจะบอกว่าผมชอบจริงๆนะชอบหมิวชอบน้องหมิวร้องเพลงนี้จริงๆมันมันดูสนุกมันดูมีเสน่ห์มันดู entertain ในในแบบฉบับของเธอเองแล้วก็แล้วก็ คือก็เลยเอามาแบ่งกันมาแบ่งปันกันมาเล่าถึงบางช็อตบางช่วงบางตอนนะครับนี่คือเพลงฮอยกอดภูยอดรวยที่ น้องหมิวนะครับขึ้นไปร้องบนเวทีเป็นเพลงลำดับที่สองนะครับในงานมินิคอนเสิร์ต มินิคอนเสิร์ต Birthday นะครับมินิคอนเสิร์ต Birthday Live เมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมานะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าฟังแล้วสนุกอ่ะพอฟังสนุกสนุกแบบนี้อยากจะให้ถึงวันเปิดฤดูกาลเร็วๆแล้วเราเราอยากจะไปดู feeling แล้วก็อยากจะไปดูการโชว์ของหมิวหน้าเวทีนะครับผมเชื่อว่าจะไม่ผมเชื่อว่าจะไม่น้อยไปกว่านี้หรอกแล้วจะสนุกมากกว่านี้แล้วจะว้าวมากกว่านี้เพราะว่าการเปิดฤดูนั่นหมายความว่า ทีม dance ก็คือมาแบบเต็ม full option นะครับทุกอย่างทุกอย่างมาเป็นแบบ full option หมดเลยไม่ว่าจะเป็นไฟแสงสีเวทีทีม dance อาจารย์ดนตรีอะไรหลายๆอย่างเต็มโชว์อ่ะแล้วผมคิดว่านางเอกหน่อยผู้นี้นะครับจะไม่ทำให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับผิดหวังแน่นอนไปฟังนะครับมาดูแล้วก็ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันดูว่า ฮอยกอดภูยอดรวยในแบบฉบับของหมิวณัฐพรเพชรลำเพลินเนี่ยนะครับพี่ๆคิดว่ายังไงพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับคิดว่ายังไงกับโชว์ของ เด็กสาวคนนี้ฮอยกอดภูยอดรวยผมฟังหลายครั้งมากผมจะฟังในท่อนแบบนี้แหละผมชอบฟังเพลงท่อนฮุกท่อนฮุกท่อนที่มันเร้าอารมณ์เนี่ยผมเชื่อว่า ผมให้เต็มร้อยเลยในความรู้สึกของผมนะผมว่า เพลงนี้ร้องได้ดีมากแล้วก็สนุกแล้วก็มันมันมีเสน่ห์นะมันมีเสน่ห์ตัด part หนึ่ง วันรุ่งขึ้นไปเรียนหนังสือใช่ไหมวันรุ่งขึ้นไปเรียนหนังสือ คืนที่ผ่านมาขึ้นโชว์บนเวทีแล้วทำได้แบบโอ้โหแบบ ผมชอบมากๆเลยเพลงนี้นะครับฝากพี่ๆนะครับแสดงความคิดเห็นหรือมีอะไรคำถามวิพากษ์วิจารณ์หรือมีความรู้สึกยังไงหลังจากที่ได้ฟังเพลงนี้คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันดูนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับขอบคุณครับ